สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับพบกันอีกแล้วนะครับในรายการทีวีไทยไกด์นะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมอาจจะงงนะครับว่าทำไมพี่ชลีมายืนถ่าย สารคดีท่องเที่ยวให้ท่านผู้ชมฟังที่สถานีรถไฟนะครับแต่ชีวิตประจำวันนะครับของชาวแม่กลองนะครับหรือ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับมีอะไรแปลกๆใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับซึ่งตรงตรงนี้นะครับก็จะเป็นสถานีรถไฟประจำแม่กลองนะครับเดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมครับลองดูนะครับว่าภายใน ชีวิต ประจำวันของชาวแม่กลองที่พี่ชลีว่าแปลกนั้นแปลกยังไงแล้วเขาค้าขายกันแบบไหนท่านผู้ชมครับเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ถ้าเอ่ยถึงตลาดรถไฟนะครับ หลายๆท่านหลายๆคนนะครับ ก็จะ คงเข้าใจดีกันว่าก็คงจะเป็นตลาดที่อยู่ในเขตของสถานีรถไฟ นะครับ แต่จริงๆแล้วตลาดรถไฟนะครับ ที่ตั้งอยู่ในเขตของจังหวัดสมุทรสงครามหรือแม่กลองเนี่ย จะมีอะไรพิสดารมากมายไปกว่าตลาดรถไฟธรรมดาครับ ดูๆก็ยังเหมือนปกติใช่ไหมครับท่านผู้ชม นี่ก็คือ ภายในบริเวณของสถานีรถไฟนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยว ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกชาวจีนนะครับ แล้วก็อาจจะมีฝรั่งบ้างนะครับ เข้ามารอรถไฟกันเป็นเรื่องปกติครับ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมคงสงสัยแล้วนะครับว่าที่คำว่าตลาดรถไฟนั่นก็คืออะไรนะครับตอนนี้นะครับ เริ่มแปลกใจบ้างไหมครับ ว่าจะมีตลาดขายของนะครับขายผักขายผลไม้ขายอะไรต่างๆจีปาถะเลยครับ แต่ที่แน่ๆว่าติดอยู่กับรางรถไฟเลยเห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่แหละครับคือความแปลกของที่นี่นะครับแล้วก็ในแต่ละวันนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ ชาวต่างชาติเลยครับ ส่วนใหญ่จะเน้นในเรื่องของชาวต่างชาติจะเข้ามาดูความแปลกๆความพิสดารของการทำมาหากินของที่นี่ครับ ตลาดรถไฟแห่งนี้นะครับท่านผู้ชมมีมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ถ้าเป็นชาวแม่กลอง ทุกคนก็จะทราบดีกันว่าเออถ้าเอ่ยถึงตลาดรถไฟจะอยู่ตรงไหนนะครับแต่ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าคนต่างจังหวัดนะครับหรือแม้กระทั่งชาวต่างชาตินะครับต้องเอ่ยคำว่าตลาดร่มหุบครับเขาถึงจะรู้เขาถึงจะเข้าใจว่า ตลาดร่มหุบนั้นอยู่ที่จังหวัดอะไร ครับเป็นไงครับดูๆแล้วก็เหมือนกับตลาดทั่วๆไปเลยนะครับไม่ว่าจะขายผักขายแตงกวาขาย ทุกอย่างดำเนินไปอย่างปกตินะครับจะมีแค่เอ่อถ้าเป็นเราๆนะครับที่เห็นว่าไม่ปกติก็คือแค่วันละแปดเที่ยวเท่านั้นเอง
ท่านผู้ชมครับตอนนี้พี่ชลียืนอยู่ในบริเวณของตลาดร่มหุบนะครับไฮไลท์ของตลาดร่มหุบก็คือเวลานะครับรถไฟ วิ่งมานะครับชาวบ้านหรือว่าแม่ค้าแม่ขายที่นี่นะครับก็จะต้องช่วยกันกุลีกุจอเลยครับเก็บร่มนะครับเพื่อให้รถไฟเนี่ยวิ่งผ่านได้อย่างสะดวกสบายนะครับแล้วพอหลังจากที่รถไฟวิ่งผ่านไปแล้วนะครับก็กิจกรรมหรือ วิถีชีวิตของคนค้าขายก็เริ่มกางร่มนะครับแล้วชาวบ้านชาวช่องก็เข้ามามุงมาขายมาค้ามาอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดที่นี่นะครับก็คือตลาดร่มหุบที่แม่กลองสมุทรสงครามครับ
ครับท่านผู้ชมครับในจุดจุดนี้นะครับที่พี่ชาลียืนรอรถไฟมาเนี่ยนะครับก็จะมีพวกชาวต่างชาตินะครับมารอกันแบบใจจดใจจ่อแต่ละคนก็จะหาเอ่อเป็นลานเป็นที่สาที่ที่เราสามารถที่จะหลบเวลารถไฟวิ่งผ่านเราได้ ครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะครับ คล่อมรางรถไฟนะครับก็จะมีบรรดาร่มเต็นท์ต่างๆของชาวบ้านชาวช่องเนี่ยครับช่วงนี้แหละครับเริ่มเก็บกันแล้วเห็นไหมครับ แต่ละร้านนะครับก็จะเริ่มพับร่มพับเต็นท์นะครับแล้วก็ปล่อยให้ทางนี้โล่ง เพื่ออะไรก็เพื่อเวลารถไฟวิ่งผ่านนะครับก็จะได้ ไม่เกะกะไม่ชนไม่อะไรต่างๆ ท่านผู้ชมครับในแต่ละวันนะครับก็จะมีวันละนะครับแปดเที่ยวนะครับก็คือรถไฟก็จะมากลับมากลับมากลับอยู่นี้แปดครั้งนะครับในช่วงนี้นะครับรถไฟก็เริ่มจะมาครับ เป็นไงครับท่านผู้ชม เริ่มได้ยินเสียงแล้วนะครับ เสียงสัญญาณนะครับหวูดรถไฟครับ เขาก็จะค่อยๆวิ่งผ่านพวกเราแต่ละคนแต่ละคนนะครับ ซึ่งในช่วงของเวลารถไฟวิ่งผ่านครับท่านผู้ชม ต้องพยายามนะครับหลบให้ดี ส่วนตัวพี่ชลีเองโอ้โหเกือบแย่ครับเพราะว่า มุมครับที่พี่ชลีจะหลบเนี่ยนะครับดันไม้มากั้น เกือบโดนรถไฟเฉี่ยวเอาเหมือนกัน ครับ หลังจากที่ขบวนรถไฟแล่นผ่านไป ชีวิตประจำวัน ความโกลาหล คนนู้นซื้อของคนนี้ขายของคนนั้นกางร่มนะครับก็เริ่มกลับเข้ามา
ท่านผู้ชมครับจากตลาดร่มหุบนะครับใจกลางจังหวัดสมุทรสงครามนะครับตอนนี้พี่ชลีก็พาท่านผู้ชมเดินทางเข้ามาที่อำเภอบางคนทีนะครับซึ่งจะมาตามรอยประวัติศาสตร์ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับก็คือค่ายบางกุ้งนะครับค่ายบางกุ้งจะมีความสำคัญในสมัยนั้นเลยครับก็คือสมัยเสียกรุงนะครับก็คือในช่วงกรุงศรีอยุธยาแตกนะครับแล้วพระเจ้าตากสินนี่ก็ รวบรวมผู้คนนะครับกอบกู้เอกราชของเมืองไทยนะครับค่ายบางกุ้งเนี่ยนะครับเดิมทีจะชื่อค่ายจีนบางกุ้งนะครับซึ่ง องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินก็ได้เกณฑ์ไพร่พลนะครับส่วนใหญ่จะเป็นชาวจีนนะครับเพื่อ รวบรวมกำลังพลนะครับรบกับพม่านะครับซึ่งค่ายบางกุ้งนี่แหละครับ เป็นการรบการสู้รบ ระหว่างไทยกับพม่านะครับซึ่งเราได้รับชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับภายในค่ายบางกุ้งนะครับก็ยังยังมีอุโบสถ แปลกๆพิสดารนะครับซึ่งจะแปลกจะพิสดารยังไงท่านผู้ชมติดตามชมเลยนะครับในค่ายบางกุ้งครับ
ท่านผู้ชมครับประวัติศาสตร์ ของบ้านเรานะครับตั้งแต่สมัย สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับค่ายบางกุ้งนี่แหละครับเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าที่ค่ายบางกุ้งแห่งนี้นะครับ กองทัพของพม่าไม่สามารถจะตีหักด่านได้เลยนะครับ นี่แหละครับ ก็แต่ละหุ่นแต่ละทหารนะครับก็จะบ่งบอกถึง พละกำลังนะครับความแข็งแกร่งนะครับหรือแม้กระทั่งแม่ไม้มวยไทย ครับ นอกจากหมัดมวยนะครับท่านผู้ชมก็ยังจะมีให้เห็นนะครับก็คือการร่ายรำการเป็นทางมวยสอนเกี่ยวกับพวกอาวุธต่างๆ
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี้ยวข้าวและทุบหม้อข้าวตีแหกฝ่าวงล้อมลุยพระมาฆ่าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นทาส แผ่นดินไทยด้านเดือดท้าข้าศึกลุมล้อมมัวแต่กล่อมสตรีร้องโลกีเป็นหลักนักรบกลายเป็นศพพบกับความปราชัยเจ้าตากทนไม่ได้แผ่นดินไทยเป็นหลักนักรบคือนักรบนักสู้แห่งกรุงศรีตีฝ่าทัพตองอูตายหรืออยู่ไม่สำคัญคืนนี้ จันหลับไหลแหกวง
ท่านผู้ชมครับภายในบริเวณค่ายบางกุ้งนะครับก็จะมีอุโบสถนะครับซึ่งเป็นพระอุโบสถเก่านะครับที่พี่ชลีบอกว่าแปลกนั่นหมายถึงพระอุโบสถนี้นะครับก็จะมีต้นไทรต้นโพนะครับปกคลุมเต็มไปหมดเลยครับแทบจะมองไม่เห็นเลยว่าพระอุโบสถเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่าพระอุโบสถแปลกๆนั้นเป็นยังไงครับ
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะครับ ถ้ามองไกลๆนะครับรับรองเลยครับว่าบริเวณนี้นะครับจะมองไม่เห็นแม้กระทั่งตัวพระอุโบสถนะครับเพราะด้านหน้าทางเข้าก็จะเป็นต้นโพปกคลุมไว้ทั่วทั้งหมดนะครับส่วนด้านด้านหลังนะครับด้านหลังพระอุโบสถก็จะเป็นต้นไทรนะครับซึ่งต้นไทรเนี่ย จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ที่นี่นะครับ อายุของอุโบสถแห่งนี้และต้นไม้แห่งนี้นะครับก็นับได้ประมาณเลยนะครับ สองถึงสามร้อย ปีนะครับเพราะฉะนั้นโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับท่านผู้ชม ต้นไม้หุ้มโบสถ์ทั้งหลังเลยครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ไงครับโบสถ์ในค่ายบางกุ้งนะครับท่านผู้ชมครับที่พี่ชลีบอกว่าแปลกนี่ก็คือถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะครับต้องเข้ามาอยู่ในข้างในใกล้ๆจริงๆนะครับถึงจะเห็นตัวพระอุโบสถได้นะครับถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยเราก็จะแทบมองไม่เห็นเลยครับเพราะว่าที่นี่จะมีต้นไทรใหญ่เลยครับ ปกคลุมทั่วทั้งพระอุโบสถครับ
เป็นไงครับ น่าแปลกใจไหมครับท่านผู้ชม รากไม้นะครับหรือว่าจริงๆแล้วเท่าที่เราเห็นเนี่ยนะครับน่าจะเป็นไม่ไม่ไม่ใช่ต้นแต่เป็นรากอากาศนะครับตอนนี้ ด้านหน้าโบสถ์นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเราก็จะได้เห็นพระพุทธรูปนะครับหลวงพ่อนิลมณีนะครับ ท่านก็จะเป็นพระในสมัยอยุธยาเลยครับ ในแต่ละวันนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยว นะครับทั้งต่างชาติทั้งชาวไทยนะครับมากราบไหว้ขอพรขอบารมีนะครับขอความโชคดีเพื่อเป็นสีแก่ตัวครับ
ท่านผู้ชมครับในช่วงเช้านะครับที่เราเดินทางไปเที่ยวตลาดร่มหุบนะครับแล้วก็ในช่วงบ่ายนะครับพี่ชลีก็พาท่านผู้ชมมาชมความพิสดารความมหัศจรรย์ของค่ายบางกุ้งนะครับท่านผู้ชมครับทั้งสองเขตนี้นะครับจะอยู่ในเขตของจังหวัดสมุทรสงครามนะครับถ้าท่านผู้ชมเดินทางเข้ามาทางจังหวัดสมุทรสงครามนะครับพี่ชลีแนะนำเลยครับให้แวะมาเที่ยวกันบ้างนะครับสถานที่สองแห่งนะครับแห่งแรกก็คือไปดูความพิสดารดีกว่าครับของการทำมาหากินของชาวแม่กลองนะครับและในช่วงบ่ายนะครับนี่ก็คือค่ายบางกุ้งซึ่งมีความสำคัญในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับในช่วงรอยต่อของกรุงธนบุรีของสมเด็จพระเจ้าตากสินท่านผู้ชมครับย่อโลกในมือของท่านให้แคบลง กับรายการทีวีไทยไกด์ สวัสดีครับ